สำหรับรูปนักเตะในเกม FM นั้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของเกม ไม่แพ้กับรูปโลโก้เลยด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆ มีนักเตะเกิดใหม่ หน้าเป็นการ์ตูนมากขึ้น แต่รูปนักเตะที่มีตัวตนอยู่จริงนั้นก็มีความสำคัญมากๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มความอินของเกม ไม่ว่าจะซื้อใครหรือขายใคร ก็จะทำให้เห็นหน้าเห็นตาของนักเตะมากขึ้น หรือรวมไปถึงสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมคนอื่นๆ ให้รู้ว่าใครเป็นใคร จึงทำให้สิ่งนี้มีความจำเป็นอย่างไม่ต้องสงสัย อ่ะ แน่นอนวันนี้ผมเองก็จะพาทุกคนไปโหลดรูปนักเตะกันดีกว่า วิธีก็ง่ายมากๆเลยทำการเข้าไปที่เว็บไซต์แห่งนี้ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ และเลือกโหลดหน้านักเตะออกมาอ้อแต่เตือนก่อนนะครับว่าเว็บนี้ต้องสมัครสมาชิกด้วยถึงจะโหลดได้ และวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เมื่อโหลดไฟล์เสร็จแล้วให้ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ไฟล์ Document บนคอมของเรานะครับ และไปที่ Sport Interactive ต่อด้วย Football Manager 26 และไปที่โฟลเดอร์กราฟิกครับ หากไม่มีโฟลเดอร์กราฟิกให้ทำการสร้างขึ้นมาได้เลยครับผม เมื่อเข้ามาที่โฟลเดอร์กราฟิกแล้วให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ Face ขึ้นมาครับ และให้ทำการเข้าโฟลเดอร์ดังกล่าวเลย หลังจากนั้นให้กลับไปที่โฟลเดอร์ Facepack ที่เราดาวน์โหลดมานะครับทำการ Copy และเอามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วง่ายใช่ไหมล่ะครับ เมื่อเข้าไปดูในเกมจะเห็นได้ว่านักเตะเกือบทั้งหมดมีหน้าเป็นของตนเองแล้ว สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์จริง ๆ นะครับ เพื่อเพิ่มความสนุกให้กับคุณในการเล่นเกม FM26 ซึ่งผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ LenFM ทุกคลิปคือบทใหม่